เฮ้ นี่ละเลยดอกปือแหวอะไรเนี่ยฮัดดอลกวยดอ ฮ่าฮ่า လ့ၣ်ယီၢ် ใช่ไหมมากินยอก่อนดีเนาะ อุ้ย บรรยากาศดีดีพี่แจ๊ด ดีสุดอะ ฮะ ดีจริง ฮู้ ไม่เบรกแล้วนะเนี่ยไม่เบรกละ เบรกไม่ได้ละตอนเนี้ย แล้วเพื่อจะดอ แต่แค่ตะเกลือจะกะเมื่อเกลือดูมามาเจอยาว <laughs> วนไปหนึ่งรอบ แต่ว่าอะไรเนี่ยฮัลโหลกว่าหรอเนาะ เต่าบุยซาหรอ โอเค มอยโชเกก็นะกะเด นี่ก็ฮัดโดกันวิดีโอเนาะ กว่าดอ กว่าดอจะวิดีโอแล้วจะโดเต็มคลิปเนาะ แล้วแบบกว่าดอแล้วเพื่อส่วนโลกเนาะนะแหว โอเคแค่เลยตะโกราจะแม่ก็เบื่อเหรอ โอเค บ๊ายบายตัวก่อนละซันเนาะ